สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังได้เนาะพี่น้องเนาะสาวไข่สิมารีวิวมะนาว <laughs> อันนี้เนาะมะนาวนี่ก็คือปกตินะถ้าใครสั่งแบบนี้มาเนาะอ่ามันก็หน่วยพอดีเนาะสำมะนาวแบบเออส่ำนี้มันก็น้ำหลายเนาะแต่ว่า มันเบิดเนาะมะนาวมันเบิดมีส่ำนี้ก็ได้สั่งมาเพิ่มเนาะปกติหันสั่งมาก็มีแต่มาแต่แบบนี้เนาะบัดนี้มาสั่งมื้อนี้ไอ้หนุ่มแดงมื้อนี้ไอ้หนุ่มแดงสั่ง <laughs> ไอ้หนุ่มแดงสบายดีเนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หัวไปก่อนวันนี้ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแดงคันคันว่าผ่ามันนั่นบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องเพราะว่าจะใครก็เป็นแบบว่ามือกล่องก็บ่ปานใดเนาะไอ้หนุ่มแดงสร้างมักนาวมาพี่น้องอันนี้มักนาวที่เคยสั่งปกติเนาะอันนี้มะนาวหนุ่มแดงสั่งมา
จนตกใจพี่น้อง มันแปลกแล้วของหน้าจัง
อ่ะเราเปรียบเทียบเบิ่งมันใหญ่มันหนอรุดกันสำใด
อันนี้มะนาวอันนี้มะนาวแบบทั่วไปเนาะ ตั้งมาแต่ละมื้อ อันนี้มะนาวที่ว่ามาใหม่
เออมักนาวหยังมักนาวสีบ่
จังว่าเขาก็บ่ได้ว่าดอกเขาก็ จักเขาเอิ้นมะนาวหยังน่าสิเป็นมะนาวสีอะ ผมแดงเห็นจนห้องโอ้
อันนมแดงเอาใส่ในตู้เย็นเนาะถ้าใครคิดว่าหมักขี้หูดพี่น้อง อ่าบัดบัดมันถ้าใครเอิ้นหมักขี้หูดเนาะแบบว่า ที่ว่ากินเป็นน่ะนะแต่ว่าที่จริงเนี่ยมันบ่แม่นหมักขี้หูดเนี่ยมันเป็นหมักนาวเนาะถ้าใครก็ดังสิว่าสิเอามาปอกกินน่ะนะเอานมแดงมามันบ่แม่นหมักขี้หูดหั่นน่ะมันเป็นหมักนาวแล้วว่าเอ้าเพราะว่าหมักนาวยังคือหน่วยใหญ่แท้ส่ำกับหมักขี้หูด แล้วดาวก็บ่เกียงเนาะส่ำกับบ่เกียงน้อยเนาะ ลองปาเบิ่งนมแดง ว่ามันสิมีน้ำบ่
ปาดแบบนี้เนาะ
บัดมาเฮ็ดมะนาวเกลือเฮาสิจั่งใดบัดนี้ คือหน่วยใหญ่แท้
เฮ็ดเป็นบอสไลด์เฮ็ดเป็น เป็นซีกเนาะ
มันสิมีน้ำอยู่บ่
อันนี้การโอ้หอมแบบ
หอมบ่
คล้ายๆส้มโอประมาณ
หอมบ่ เบิ่งให้ดมนะ
นี้การหนัง
เออหอมไปเด้ หอมอยู่เปลือกนะพี่ดึงเนาะ
หนึ่งนะ
กินเบิ่ง
สมด้วยกัน
คลิปนี้ก็บ่มีหยังได้แล้วพี่น้องเนาะบ่มีเวียกมีงาน ถ้าใครตื่นเต้นกับหมักนาว บัดก็สิแม่นหมักนาวสีดอกบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นมาอิหยังหมักนาวอิหยัง หมักนาวน่าสิแม่นหมักนาวสีน่ะพี่น้อง ใหญ่โพใหญ่โพเนาะ ถ้าใครจนว่าหมักหมักขี้หูว่าสิเอามากิน คลิปนี้ก็บ่มีหยังได้ถ้าใครก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซักไข่ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเนาะ เยี่ยมนะบ๊ายบายนะ <laughs>